ยายวัย75ชาวเชียงใหม่ฝันเห็นเด็กหัวจุกให้มาไหว้แม่แก้วเรือนทองแล้วให้เลขเด็ดวันที่ 13 ตุลาคม 63 ที่สวนป่าบ้านเสาร์ 5 เลขที่ 129 หมู่ที่ 4 ตำบลสาวร้องไห้ อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง ได้มีการทำบุญเลี้ยงพระพร้อมรำถวายแม่แก้วเรือนทองต้นตะเคียนในห้องกระจกติดแอร์โดยมียายวัย 75 ปีเป็นชาวเชียงใหม่ชื่อนางนารีรัตน์ปัญญาวิริยกุลได้เดินทางมาร่วมทำบุญด้วยทั้งนี้ในระหว่างทำบุญนางนารีรัตน์ได้เกิดอาการประหลาดกระสับกระส่ายน้ำตาไหลพรากออกมาคล้ายกับมีการเข้าแฝงร่างจนอาจารย์เสาห้าได้ใช้น้ำมนต์ในโอ่งสีทองมาทำการประพรมทั่วร่างนางนารีรัตน์เพียงชั่วครู่อาการก็กลับมาเป็นปกตินางนารีรัตน์เล่าให้ฟังว่าตนเองได้เดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่เดินทางโดยรถยนต์กับลูกสาวเพื่อไปธุระที่กรุงเทพและเมื่อคืนที่ผ่านมาได้นอนค้างที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในจังหวัดอ่างทองฝันว่ามีเด็กผมจุกไปชักชวนให้เดินทางมากราบไหว้แม่แก้วเรือนทองต้นตะเคียนในห้องติดแอร์ที่บ้านเสาห้าว่าจะให้โชคลาภที่ขันน้ำมนต์ตนจึงได้เดินทางมากราบไหว้และเกิดอาการประหลาดคาดว่ามีการแฝงร่างมาให้โชคตนก่อนเดินทางกลับจังหวัดเชียงใหม่ทั้งนี้นางนารีรัตน์ได้ส่องขันน้ำมนต์พบเป็นเลข 411 และ 32 ขอขอบคุณที่มาจากแนวหน้าขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ